หยิบบล็อกไว้ ใช่ครับเมื่อกี้เป็นกระติกน้ำนะ แต่มันเป็นกระติกน้ำแบบพิเศษ ก็คือเป็นกระติกน้ำที่สามารถกรองในตัวได้ครับมันมีที่กรองในตัว นี่ครับเวลากรองก็คือ1ชั่วโมง1ชั่วโมงปุ๊บเราก็จะกินน้ำได้ปั๊บอ้าวแล้วก็ต้องมีติดตัวไว้สักสอง ป่อง <laughs> โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forever Sky กันใน part ที่ 7 แล้วใช่ครับ ก็ซึ่ง part นี้เราก็จะไปสำรวจไอ้ตัวเครื่องหมายคำถามกันอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ ผมจะขอขึ้นไปดูไอ้ตัวนี้นิดนึง รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ฟาร์มแมลงลงมานะ เมื่อกี้ขึ้นไปฟาร์มแค่ไอ้ดอกไม้สีเหลืองครับ เอาไปทำไอ้ที่ล่อแมลงระดับ3แมลง เปิดไฟก่อน ไม่เห็นหุงครับ นี่ครับไอ้ดอกไม้ตัวนี้สีเหลือง ฟาร์มไปทำไอ้ ที่ล่อแมลงระดับ3ก็คือตัวนั้นมันจะใช้ได้เยอะกว่าเพื่อนครับ ใช้ได้นานด้วย แล้วก็ล่อแมลงได้เร็วแล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วยนะครับเป็นแมลง ที่แบบเพิ่มสารอาหารให้เราเยอะมาก ยิงไปนิดนึง ขวางมาก นี่ไงหนึ่งตัว จึ๊กจึ๊กจึ๊กเฮ้ยเจ้ามันสู้มันสู้ คิดจะสู้กันหรือ แต่ถ้าเอาหน้าไม้มาน่าจะแบบปลอดภัยกว่านะครับ <laughs> นี่ครับหน้าไม้แล้วยังไม่ได้ใช้เลย เขาไว้ตั้งแต่ part 4มานะครับ ใช้แต่มิดรัวๆเลย โอเค อะมันมีแค่นี้เหรอ ตัวเดียวเนี่ยนะ ฝั่งนี้อะ ปัดดี้อ่ะนั่นนั่นนั่นนะฮะส่งเสียงกันแต่ช้าเลย เดี๋ยวเรารู้สึกมันจะสวนกลับสวนปะสวนปะ เฮ้ยเจะ สู้เหรอสู้เหรอได้กี่ตัว2ตัวโอเคครับ แล้วก็พืชไอ้พวกนี้รู้สึกจะเก็บไปแล้วมั้ง เพิ่มน้ำกับฮิว โอเคเลยครับ อันนี้เพิ่มอาหารแล้วก็ energy แต่ต้องทำให้สุกก่อนครับไม่งั้นมันไม่เพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เอาเก็บโอเค ไปดีกว่าครับคือกระจกผมไม่ฟาร์มไปหรอกนะผมรู้สึกว่ามันจะเยอะอยู่ แต่จิ้มมันสัก 2-3 อันก่อน <laughs> โอเค โอเคนี่จะได้เวลาเดินทางแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่เครื่องกรองน้ำนี้ได้แล้วครับ กิน แต่เสียดายคือมันกินน้ำได้แค่2ครั้ง เท่านั้นเอง แล้วก็เราก็เก็บจากนี้ไป อีสบายเลยนะฮะ อ่ะยังไม่ได้กองมาใส่นี้แทนเลย <laughs> โอเคครับไปพิกัดต่อไปเรา เอายานขึ้นก่อน อยู่ข้างหลังครับ กี่กิโลเนี่ย 1.8 กิโลโอ้ ไกลอยู่นะครับเกือบ2 กิโล เฮ้ย อ้าว ยานชนขับยานยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โหพังเลยไหมนั่น โอเคไม่เป็นไรครับ เรามีหมากฝรั่งอวกาศเจอ เดี๋ยวเขาไปซ่อมอีกที <laughs> ไอตัวแมลงนี้มันดีใจอะไรวะเนี่ย <laughs> ได้เจอเพื่อนใหม่เหรอฮะ ส่งเสียงอยู่ได้นะครับ เมื่อกี้ขับเลยพิกัดนิดนึง เขาอาจจะบอกเราก็ได้นะว่า <laughs> ขับเลยพิกัดใช่ครับ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อย
Uncharted area. The preliminary analysis started.
เดี๋ยวมองเชื้อเพลิงก่อน นี่เชื้อเพลิงฝั่งนี้หมดพอดีนะครับนี่เป็นเชื้อเพลิงใหม่นะครับที่ใช้ไอ้
Analysis completed.
ขวด เนี่ยไอ้ถัง ลมนะครับกับ
Detected new objects requiring scanning.
ตัวไฟเบอร์เราทำอุ้ยตกใจ แล้วก็คือไอ้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพลังงานที่แบบใช้ได้นานนะได้นานกว่าพลังงานธรรมชาติที่เราได้ คราฟเอานะครับ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับที่ใช้แค่ไอ้ไฟเบอร์หรือเศษเหล็กอวกาศขยะอวกาศนั่นเอง รู้สึกมันใช้ได้นานกว่ากัน เดี๋ยวนี้เก็บไปอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่มอาหารเก็บมาไว้ใช้กินครับ ไอ้เครื่องนี้น่าจะเต็มแล้วโอเค อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้ ไปครับไปสำรวจพื้นที่ใหม่กัน มันน่าจะมีอะไรให้เรา ใช่ครับต้องมีแหละมีเครื่องหมายคำถามไง ตรงนู้นเป็นแบตเตอรี่ เฮ้ยนี่ซากยานแบบของเราครับ ใช่ อันนั้นแน่นี่ของใหม่ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นรูปสแกนวะเนี่ย ไม่ขึ้นก็ช่างครับเราสแกนก่อน <laughs> ของใหม่ storage โอ้ยที่เก็บของแบบแขวนครับ ใช่รู้สึกว่ามันจะ ใหญ่กว่าเปล่าเฮ้ยถ้าเป็นช่องแบบแขวนนี้นี่คือดีเลยนะครับไม่ต้องวางบนพื้นไง ใช่มันจะก็จะประหยัดพื้นที่มากกว่าไอ้ที่เป็นกล่องวาง ของมาอย่างเทพเลยคราวนี้ครับ ไปดูข้างล่างกัน เฮ้ยอะไรอะ จอยโปรเจกต์ ออกซิเจนเหรอ อ่านถูกไหม ออกซิเจนหรือกาแล็กซี่ <laughs> ออกซิเจนนะครับโปรเจกต์อะไรอะเก็บได้เอ้ยโอ้มันเป็นโปสเตอร์ครับ โปรเจกต์นี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ไอเรือเหาะเรานะเนี่ยที่เราใช้อยู่ครับ อันนี้คือไม่ได้ของครบใช่ไหม โอ้มีอะไรเยอะแยะเลยครับใช่โปรเจกต์เดียวกันเก็บเป็นโปสเตอร์ไปติดเรือครับ เอาละเราจะพัฒนามาได้ถึงนู่นเลย อันนี้ที่ล่อแมลง มาฝรั่งอวกาศ machine นี่ของเยอะแฮะ ฟาร์มด้วยครับ เผื่อไม่ได้ใช้ทำไอ้ ตู้เก็บของอันใหม่ของเรา ฟาร์มไป จี้ให้หมดโอเคยังมีทางออกก็อยู่
Caution. A storm is coming.
หมดแล้วครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พลาสติก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เตือนบอกว่าพายุมาเหรอ ชิบหายแล้วเรือห่อผม ผมว่านะโดนฟ้าผ่าแน่ ที่กรองน้ำกินไปแล้วกันเดี๋ยวที่ เฮ้ยทางเข้าฝั่งนู้น โอเคครับลงไปนี่ก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นยาน เพราะส่วนมากฟ้าผ่าผมว่ามันน่าจะตามตัวเรามากกว่ายานนะ ใช่ครับเพราะ ผมอยู่ห่างยานทีไรนี่ยานไม่ค่อยจะเป็นไรนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมาฝรั่งอวกาศ หรือว่าเขาอยากให้เราซ่อมยาน Data Card เฮ้ย ได้ไอ้เป็นกระจกแบบใหม่ครับคอสเน็ก เอ้า ที่สร้างยานแบบใหม่อีกแล้ว มาฝรั่งอวกาศ เยอะจริง จิ้มไปพวกนี้มาก่อน ดูดมาให้หมด จี้มา <laughs> อันนี้ต้นซันเมลอน เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ามีด้วยเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นเลย เพิ่มอาหารกับน้ำมากินไปเลย ทางขึ้นตรงนี้เหรอ อู้พลาสติก เก็บไปเลยครับได้อยู่แต่เก็บไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากร ตรงนู้นยังไม่ได้ขึ้นไปครับ ตรงนี้ลงได้เหรอเฮ้ยลงได้ โอเคเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ไปเอาแบตเตอรี่ครับ ไหน พลาสติกครับ โกยปลาโลด ข้างบนก็ขึ้นได้เหรอขึ้นไปทำอะไร ไม่น่าจะมีอะไรครับข้างบนไม่ต้องขึ้น <laughs> อู้ มักฝรั่งอวกาศเยอะจริง มาติดโปสการ์ดนี่กัน นี่เราจะทำโปรเจกต์เหมือนไอ้ตัวนี้กันครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม <laughs> โหมีอะไรเยอะแยะเลยบอลลูนโคตรใหญ่เลยนะโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์ออกซิเจน ใช่เปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูไอ้ตู้เก็บของอันใหม่กัน โอ้โหเรียนรู้ได้เลยครับรู้สึกว่าของจะพอ เอาละตอนนี้เราก็จะได้ขยับขยายพื้นที่เราเพิ่มนิดนึง ใช่ครับ มันเป็นแบบแขวนมันก็ต้องทำติดผนัง อ้าวได้เลย ใช้อะไรวะเนี่ย ไฟเบอร์กับเหล็กพลาสติก อย่างเยอะนะฟาร์มไว้ ทำสัก 3-4 กล่อง <laughs> โอ้นี่ก็เต็มหมดแล้วนะครับไอ้ที่เครื่องยิงไปเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเก็บมาครับ มันเปลือง ไอ้ที่ที่ยังไม่เรียนรู้ก็โอ้พลังงาน คริสตัลเหรอโอ้น่าจะแบบใช้นานนะ เรียนรู้ใช้คริสตัลแค่1อัน อันนี้อะไรเนี่ยโน้ตโอเค เอาได้แล้วเหรอ
Printing completed.
อุ้ยได้มาแล้วครับ ว้าว เย็ดดู เฮ้ยเดี๋ยวน่าใส่ฝั่งตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวเอาสร้างเพิ่ม เฮ้ย ไอ้ที่สร้างอยู่ตรงนี้ดีวะ <laughs> โอเคขอเพิ่มผนังนิดนึงครับ เอ้ยนี่ไงไอ้ที่ได้มาใหม่ รู้สึกจะเป็นห้องคนขับแบบ อะไรวะเนี่ยห้องกระจกรูมวิวโอ้ห้องวิว เป็นรู้สึกจะเป็นชั้นล่างนะ แต่เราไม่มี ห้องวิวเหรอ ใช่มันจะเป็นห้องที่มันแขวนลงไปข้างล่างมันอาจจะต้องมี ห้องที่เป็นไอ้ตู้แบบนี้ที่เป็นบันไดลงไปข้างล่างนะครับแต่เราอย่าไปสนใจเลย ตอนนี้ผมยังไม่เดี๋ยว สร้างนี้เพิ่มหรอ พลาสติก ทำสัก 2-3 ตู้ครับ ผนัง เฮ้ยเล็กกับ นี่ไม่พอ เก็บจากนี้ดีกว่า <laughs> จะได้ให้มันยิงเพิ่ม นี่ครับพลาสติกกับผนังเหล็กอันนี้เป็นพลาสติก เดี๋ยวนะ
Printing completed.
อันไหนมันจะสว่างกว่ากันแต่มันไม่เหมือนกันนะ
Become more severe.
เฮ้ยอันนี้แต่ยังพอสว่างอยู่นะครับ โอเคติดไปเลย1ตู้ โอเค อีก2เปิดไฟหน่อย ไม่เห็นหุงครับโอเค โอ้ผนังสีขาวตู้สีขาว ผมว่า ผนังมันไม่เหมือนกันช่างมันเถอะเฮ้ยแต่ช่องใส่โคตรเยอะเลยนะ อันนี้ได้9ช่อง นี้ได้6เองอะ ตู้แขวนไม่พอครับแถมใหญ่กว่าเดิมอีก เอาละ ว่าต้องขยับขยายเพิ่มไอ้ตัวนี้สัก1ตู้ครับ ขออีก1ตู้ โอเค แล้วก็น่าจะทำเพิ่มตรงนี้อีกด้วยนะครับแล้วก็ย้ายพวกนี้ขึ้นข้างบน ใช่ตัวนี้มันโคตรจะขวางทางเลย <laughs> กินพื้นที่อย่างมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีพิกัดใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ใช่ผมอาจจะต้องรอไปอีกสักพัก ว่าไงเจ้าแมลง
Printing completed.
โอเคได้ครับ นี่ใส่3โอ้โห3ตู้ครับ บอกเลยตรงนี้ขนในตรงนี้ขึ้นไปข้างบนได้เลยอ่ะ เนี่ยขนในพวกเป็นเหล็กที่เรา เนี่ยมันขวางทางเราไงครับ ดูตอนแรกก็ว่าจะขยายยานแล้วก็เพิ่มพื้นที่นะครับแต่ไม่จำเป็นแล้วแค่มีตู้พวกนี้ก็สะดวกสบายของแล้วนะครับ โอเคตอนนี้คือผมอยากไปดูไอ้ที่หนึ่งก็คือไอ้แลบเราอีกทีนะครับ ใช่มันตอนนี้รู้สึกมันจะมีแลบอยู่2ที่นะมันจะมีที่หนึ่งที่เราเคยไปแล้วก็ไม่เคยไป ที่ที่ไม่เคยไปว่าน่าเป็นฝั่งนี้นะ เดี๋ยวไปสุ่มๆดูก่อนครับ ที่ผมไปไอ้ที่แลบเราไม่ใช่อะไรครับ ผมจะไปหาดูคริสตัลอีกทีแล้วก็ไปดูด้วยว่ามันจะมีเจ้าตัวแมลงนี้อีกไหมใช่ครับไอตัวสัตว์เลี้ยง เผื่อมันจะได้มาเพิ่มไง เอาละครับได้เวลาลุยใต้แลบกันแล้ว พื้นที่ก็ยังเป็นที่เดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็ต้องไปใส่นะครับก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เรายังไม่ได้มา ขึ้นไปเลยครับ เอาจริงไอตัวคอสโปตัวเนี้ย <laughs> ว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะไปสู้กับพวก monster นี่หายไปเลย นะครับโดนเกาะ แล้วหายไปเลยไม่แน่นะครับถ้าเรามาอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะ เจอก็ได้ให้นี่สแกนนะ โอเคสแกนแล้ว เปิดเลยครับนี่ลงมาแล้ว
Entering into
ชั้นล่างของน้ำ <laughs> ลงมานี่ถึงกับสำลักควันเลยครับ สำลักน้ำสิมีสำลักควันไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเก็บครับ น้ำก็ไม่ต้องเก็บ พื้นที่ยังเป็นพื้นที่เดิม ใช่เลย เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มันไม่มีคริสตัลแถวนี้หรอ มันจะมีแค่บางอันนะที่มีคริสตัลแถวนี้ ทานฟลอร์มันเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ไอ้ทำอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว ผมลืมอัปเกรดไอ้ถังออกซิเจนเราใหม่ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปสูตรแล้วก็พลาสติก เยอะเหมือนเดิม สายฟาร์มต้องมาที่นี่นะคริสตัล ของโปรด
Warning, oxygen level is low.
โอ้ออกซิเจนคุณเก็บหมดแล้วกรุณาไปใหม่ โอ้น่าจะไปอัพออกซิเจนก่อนแต่อัพไม่ได้ครับคือผมขาด <laughs> ของในการอัพ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ
Entering into toxic zone.
ไอตัวคริสตัลมันจะมีอยู่บางพื้นที่ที่มันวางอยู่ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ข้างบนอ่ะมี เฮ้ยตรงนี้หน้าไม้โอ้ ไอ้ตัวนี้อีกแล้วครับ ไม่มี เดี๋ยว ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ตรงนี้ใช่เปล่าที่มันมี มีไหมมีให้เปล่า โอเครอบนี้มีจะไปใส่ตรงไหนดี โอ้ เดี๋ยว โอเคครับ เข้าได้ นี่เราจะมาใส่ในนี้ดีกว่า นิดเดียวนิดเดียวครับ
Oxygen level is low.
นี่ใส่ตรงนี้แล้วก็สูดอึกเข้าไปแต่ตัวนี้ก็มีเก็บไปอีก ได้กระติกน้ำใหม่ครับ จนว่าเครื่องนี้ผมยังไม่สแกน ว่าแล้ว <laughs> ออกซิเจน เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่สแกนเอาละครับ ไอ้ยะ ทางตัน เย้ดูหมดเลย หมดกันเลยกะว่าจะมาเอาไอ้ตัวน้องแมลงอยู่นะครับ ใช่เขาปิดขวางทางเราเลย ใช่ครับก็ยังว่ามันก็ยังเป็นตัว early friend อยู่ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอ้ กระติกน้ำเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็รู้สึกจะไม่ได้ปิด แค่ตัวนี้ขวางทางเฉยๆครับ ให้ดู แต่ว่ามันมีพืชชนิดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สแกนนะ อันสแกนไม่ได้ อันนี้ไอ้เป็นไอ้ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ
Oxygen level is low.
สแกนไม่ได้ อันนี้ไอ้ตัวนี้ครับ สแกนไม่ได้เหมือนเดิมแต่เก็บได้ครับ อันนี้เหมือนอยู่ในเมืองไง เฮ้ย โอ้ออกซิเจนเลย27แล้ว นี่ก่อนเดี๋ยวไปเติมออกซิเจนด่วนเติมด่วนเลยเติมด่วนเลย
Warning, oxygen level is critical.
เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ใจเย็นอย่าพึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว15เฮ้ยที่เติม3เร็วโอ้ยตายนี่กลับไปเลยนะครับ <laughs> โอเคพื้นที่ตรงนี้รู้สึกจะปิดไปแล้วนะ เฮ้ยมีไอ้นี่เก็บแฮะ โอเคที่เดิมครับ ดีแล้วก็ที่สูดออกซิเจนสูดเข้าไป ไอตัวฐานวิจัยอันเดิม เดี๋ยววิจัยแล้วครับเหมือนเดิม จะเอ้ยโอ้ลงแรงไปเลยเนี่ย
Airship's module critically damaged.
<laughs> โอเคออกจากห้องแลบเดี๋ยวมาดูไอ้ตรงนี้กันนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ใหม่หรอกนะแต่เป็นพื้นที่เก่านั่นแหละ ไอ้เครื่องนี้มาชาร์จอะไรโอเค เก็บมาครับ แวะตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเผื่อมันมีของใหม่ให้ อีก เดี๋ยวเมื่อตอนนู้นมามันจะเป็น อ้าวโอเคขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้ครับ เอาพลังงานก่อนเลยแบตเตอรี่ ตอนนี้ยังไม่สามารถขับแบตเตอรี่ได้ครับก็ต้องเก็บไปก่อน ครับได้แค่แบตเตอรี่คีตัน มันมีไอ้ห้องปะมีข้างล่าง ไอ้ตัวนี้มันเป็นโรงเพาะปลูกเล็กๆนะครับไม่ใช่เรือนกระจก ถ้าจำได้นะ <laughs> แต่ตัวนี้ไม่มีไอ้ตรงที่เขาไว้เพาะปลูกเลยอะ หรือเป็นห้องข้างล่างกัน สปาติก่อน อ๋อนี่ไงบันไดลง เดินวนตั้งนาน มีของใหม่ไหม ไม่มีไง ของไหนที่เราเก็บไปแล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่ ทำเกิดขึ้นมาอีกรอบสองนะครับใช่อันไหนที่เราเก็บเขาก็ยังไม่ทำ แต่พวก Data Keycard นะครับ เป็นของ ตกแต่งภายในเรือเหาะเรา จึกก็ให้ โอเคก็น่าจะหมดแค่นี้นะ กับ part นี้ครับ แล้วก็พิกัดรู้สึกว่ามันจะยังไม่ขึ้นมาหรืออาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับไอ้พื้นที่ที่ เป็นเครื่องหมายคำถาม ใช่ครับไม่งั้นผมก็ต้องออกจากบริเวณนี้ไปไกลๆสักนิดหนึ่ง มันน่าจะมีพื้นที่ที่ใกล้กว่านี้นะ <laughs> ใช่แล้วแบบเราขี่ไปแล้วอาจจะมีพื้นที่ใหม่ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับก็ซึ่งใน part นี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้แล้วนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ตู้เก็บของใหม่จะได้เคลียร์ของใน เรือเหาะแล้วสักทีนะครับรู้สึกว่ามันรกๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้ผมคงต้องขอลาไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกที่ติดตามไปรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ